แล้วก็เป็นพื้นที่สำหรับ ออกกำลังกายได้นะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนมาข้างหลังนะคะ ทุกคนค่ะเขาคุยกันมา เราก็ไปทางนี้เล่น บรรยากาศดีดีค่ะ ทุกคนค่ะ อยากจะพาไปนั่งชิงช้า <laughs> ไม่น่าจะรอดนะทุกคนคนเยอะนะคะพี่สุก็เลยต้องหลบมาทางนี้กันนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำของ เดินอยู่แต่ในบ้านแล้วก็อยู่ข้างบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็เลยได้ออกมาสำรวจ หลังจากฝนตกหนัก เมื่อวานยี่สิบองศานะคะ นะคะ ลมแรงค่ะวันนี้แล้วก็อ้าวเครื่องบินมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะหลุดไหมคงไม่หลุดพอดีเดินเขาจะมาถึงนี่นะคะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวต่อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ พื้นที่สาธารณะตรงนี้แล้วค่ะ ก็คือ ใช้ได้ทุกคนนะคะ สนามเด็กเล่นก็คือใครมาก็ได้ อันนั้นคือป่านะคะ ป่าผสมกับเมืองค่ะ ที่เราเดินมาคนเยอะนะคะพี่สุก็เลยต้องหลบมาทางนี้กันนะคะ ทุกคนค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะ ห้องน้ำของคนค่ะ พี่สุอะ เหมือนจะเดิน มาอีกทางหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ คือเป็นทางลัดที่ลัดจะมี เด็กๆมาเล่นอยู่นะคะ แต่ว่าน้อยค่ะ เพราะว่าเป็นเวลาที่เขายังไม่เลิกเรียนกันนะคะ ทุกคนค่ะ พี่สุก็ ออกมาทำอย่างเขาจะมาถึงนี่นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวต่อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เพราะว่าเด็กเยอะนะคะ ขออนุญาตจบแล้วกัน เพราะเด็กๆเขาสีแนวโน้มว่าฝนจะตกอีกไหม ไม่น่าจะตกค่ะทุกคนค่ะ แต่มีแนวโน้มว่าอย่างเขาจะมาถึงนี่นะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวต่อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ ออกมาทำภารกิจค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศริมทางเดินมาฝากค่ะ อืม อืมก็มีเรื่องเล่าสู่กันฟังนะคะ <laughs> แต่ว่าเพราะว่ามีเพื่อนมาข้างหลังนะคะ ทุกคนค่ะ เขาคุยกันมา เราก็ไปทางนี้พื้นที่สาธารณะตรงนี้แล้วค่ะ ก็คือ ใช้ได้ทุกคนนะคะ สนามเด็กเล่นก็คือใครมาก็ได้ อันนั้นคือป่านะคะ ป่าผสมกับเมืองค่ะ ที่เราเดินมาออกมาทำภารกิจค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศริมทางเดินมาฝากค่ะ อืม อืมก็มีเรื่องเล่าสู่กันฟังนะคะ <laughs> แต่ว่า ฤดูใบไม้ร่วงทำไมมาแป๊บเดียวอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทำไม ฤดูหนาวจะมาแล้ว <laughs> ทั้งลูกเล็กเด็กแดงแล้วก็ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ ค่ะบรรยากาศก็จะสวยงามอยู่นะคะ ก็ค่ะเพราะว่าเด็กเยอะนะคะ ขออนุญาตจบแล้วกันเพราะเด็กๆเขาสีออกมาทำภารกิจค่ะ ก็เลยเก็บบรรยากาศริมทางเดินมาฝากค่ะ อืม อืมก็มีเรื่องเล่าสู่กันฟังนะคะ <laughs> แต่ว่า บรรยากาศดีดีค่ะทุกคนค่ะ อยากจะพาไปนั่งชิงช้า <laughs> ไม่น่าจะรอดนะทุกคนค่ะเพราะว่ามีเพื่อนมาข้างหลังนะคะทุกคนค่ะเขาคุยกันมาเราก็ไปทางนี้คนค่ะ พี่สุอะ เหมือนจะเดิน มาอีกทางหนึ่งนะคะทุกคนค่ะคือเป็นทางลัดที่ลัดองศา วันนี้เหลือแปดองศาทุกคนค่ะ ดูจากลม ลมก็จะแรงมากค่ะวันนี้ค่ะ มีแนวโน้มว่าฝนจะตกอีกไหมไม่น่าจะตกค่ะทุกคนค่ะแต่มีแนวโน้มว่า ออกมาเดินอีกค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาอีกโซนหนึ่งค่ะ จากเมื่อวานนี้ฝนตก หน้าหนาวจะเข้าแล้วค่ะทุกคนค่ะ จากปกติแล้วหน้าหนาวเนี่ย จะต้องมาประมาณตุลาใช่ไหมคะ เมื่อวานพี่สุเพิ่งจะบ่นไปเนาะว่าเล่น บรรยากาศดีดีค่ะทุกคนค่ะ อยากจะพาไปนั่งชิงช้า <laughs> ไม่น่าจะรอดนะทุกคนภารกิจช่วงบ่ายค่ะอืม นะคะบรรยากาศก็จะสวยงามนะคะ ก็ขออภัยกระยุกกระยิกนิดนึงนะคะทุกเล่น บรรยากาศดีดีค่ะทุกคนค่ะ อยากจะพาไปนั่งชิงช้า <laughs> ไม่น่าจะรอดนะทุกคนลมแรงมากค่ะวันนี้ค่ะพี่สุเลยต้องอ่าเดินมาโซนนี้นะคะเพื่อหลบ เราจะตรงไปหรือว่าเราจะเลี้ยวดีเออเลี้ยวดีกว่าคนเยอะนะคะพี่สุก็เลยต้องหลบมาทางนี้กันนะคะทุกคนค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยค่ะห้องน้ำของว่า ฤดูใบไม้ร่วงทำไมมาแป๊บเดียวอะไรประมาณนี้นะคะแต่ทำไม ฤดูหนาวจะมาแล้ว <laughs> ค่ะเพราะว่าเด็กเยอะนะคะ ขออนุญาตจบแล้วกันว่าเด็กๆเขาเสียเอ๊ะทำไม กันยาแล้วยังยังไม่ไม่ค่อยเย็นเลยอะไรประมาณนี้ปกติก็คือความเย็นจะต้องเข้าแล้วใช่ไหมคะแต่ว่า เร็วเกิน <laughs> กะว่าจะเดินเก็บบรรยากาศมาฝากซะหน่อยพอดี บรรยากาศดีดีค่ะทุกคนค่ะ อยากจะพาไปนั่งชิงช้า <laughs> ไม่น่าจะรอดนะทุกคน จะรีบไปไหนเนี่ยรอสักหน่อยนึงนั่นแหละค่ะเก็บบรรยากาศริมทางเดินมาฝากนะคะทุกคนค่ะตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นทั้งลูกเล็กเด็กแดงแล้วก็ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ ค่ะบรรยากาศก็จะสวยงามอยู่นะคะ ก็เพราะว่ามีเพื่อนมาข้างหลังนะคะทุกคนค่ะเขาคุยกันมาเราก็ไปทางนี้องศา วันนี้เหลือแปดองศาทุกคนค่ะ ดูจากลม ลมก็จะแรงมากค่ะวันนี้ค่ะ มีเร็วเกิน <laughs> กะว่าจะเดินเก็บบรรยากาศมาฝากซะหน่อยพอดีค่ะเพราะว่าเด็กเยอะนะคะ ขออนุญาตจบแล้วกันเพราะเด็กๆเขาเสียลมแรงมากค่ะวันนี้ค่ะพี่สุเลยต้อง อ่าเดินมาโซนนี้นะคะเพื่อหลบ เราจะตรงไปหรือว่าเราจะเลี้ยวดี เลี้ยวดีมีแนวโน้มว่าฝนจะตกอีกไหมไม่น่าจะตกค่ะทุกคนค่ะแต่มีแนวโน้มว่าอย่างเขาจะมาถึงนี่นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวต่อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ ค่ะเพราะว่าเด็กเยอะนะคะ ขออนุญาตจบแล้วกันเพราะเด็กๆเขาเสีย ออกมาเดินอีกค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาอีกโซนหนึ่งค่ะ จากเมื่อวานนี้ฝนตก ภารกิจช่วงบ่ายค่ะอืม นะคะบรรยากาศก็จะสวยงามนะคะ ก็ขออภัยกระยุกกระยิกนิดนึงนะคะอย่างเขาจะมาถึงนี่นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวต่อกันใหม่ ขอบคุณค่ะคนค่ะ พี่สุอะ เหมือนจะเดิน มาอีกทางหนึ่งนะคะทุกคนค่ะคือเป็นทางลัดที่ลัดคนค่ะ พี่สุอะ เหมือนจะเดิน มาอีกทางหนึ่งนะคะทุกคนค่ะคือเป็นทางลัดที่ลัดภารกิจ ช่วงบ่ายค่ะอืม นะคะบรรยากาศก็จะสวยงามนะคะ ก็ขออภัยกระยุกกระยิกนิดนึงนะคะภารกิจ ช่วงบ่ายค่ะอืม นะคะบรรยากาศก็จะสวยงามนะคะ ก็ขออภัยกระยุกกระยิกนิดนึงนะคะหน้าหนาวจะเข้าแล้วค่ะทุกคนค่ะ จากปกติแล้วหน้าหนาวเนี่ย จะต้องมาประมาณตุลาใช่ไหมคะ เมื่อวานพี่สุเพิ่งจะบ่นไปเนาะว่าหน้าหนาวจะเข้าแล้วค่ะทุกคนค่ะ จากปกติแล้วหน้าหนาวเนี่ย จะต้องมาประมาณตุลาใช่ไหมคะ เมื่อวานพี่สุเพิ่งจะบ่นไปเนาะว่าหน้าหนาวจะเข้าแล้วค่ะทุกคนค่ะ จากปกติแล้วหน้าหนาวเนี่ย จะต้องมาประมาณตุลาใช่ไหมคะ เมื่อวานพี่สุเพิ่งจะบ่นไปเนาะว่านี้นะคะ นะคะ ลมแรงค่ะวันนี้แล้วก็อ้าวเครื่องบินมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จะหลุดไหมคงไม่หลุดพอดีเดินทั้งลูกเล็กเด็กแดงแล้วก็ เเขาเรียกอะไรอ่ะผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะคะ ค่ะบรรยากาศก็จะสวยงามอยู่นะคะ ก็คนขา พี่สุอะ เหมือนจะเดิน มาอีกทางหนึ่งนะคะทุกคนค่ะคือเป็นทางลัดที่ลัดเล่น บรรยากาศดีดีค่ะทุกคนค่ะ อยากจะพาไปนั่งชิงช้า <laughs> ไม่น่าจะรอดนะทุกคน ออกมาเดินอีกค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มาอีกโซนหนึ่งค่ะ จากเมื่อวานนี้ฝนตก จะรีบไปไหนเนี่ย รอสักหน่อยนึงนั่นแหละค่ะ เก็บบรรยากาศริมทางเดินมาฝากนะคะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามเด็กเล่นหน้าหนาวจะเข้าแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ จากปกติแล้วหน้าหนาวเนี่ย จะต้องมาประมาณตุลาใช่ไหมคะ เมื่อวานพี่สุเพิ่งจะบ่นไปเนาะว่าภารกิจช่วงบ่ายค่ะ อืม นะคะบรรยากาศก็จะสวยงามนะคะ ก็ขออภัยกระยุกกระยิกนิดนึงนะคะ จะมี เด็กๆมาเล่นอยู่นะคะ แต่ว่าน้อยค่ะ เพราะว่าเป็นเวลาที่เขายังไม่เลิกเรียนกันนะคะทุกคนค่ะ พี่สุก็ ออกมาทำ เดินอยู่แต่ในบ้านแล้วก็อยู่ข้างบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ก็เลยได้ออกมาสำรวจหลังจากฝนตกหนัก เมื่อวานยี่สิบองศาเพราะว่าเด็กเยอะนะคะ